ช่วงพักสักครู่นี้เราไปคุยกับคุณผู้ชมทางออนไลน์นะคะคุณผู้ชมโอ้โหหลากหลายความเห็นสนุกสนานกันมากเพราะว่าเรื่องเยอะวันนี้มีเรื่องให้ลุ้นกันเยอะแล้วก็เรื่องนี้เหมือนกันค่ะเรื่องของนายกรัฐมนตรีคือความเคลื่อนไหวของนายกในเช้าวันนี้ที่เรารู้กันว่าต้องลุ้นศาลท่านจะรับหรือไม่รับพิจารณานะคะแล้วก็รวมไปถึงจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เนี่ยมาดูความเคลื่อนไหวนายกกันหน่อยวันนี้ที่ทำเนียบค่ะต้องมีการประชุมครม.วันอังคารนะคะ1
ค่ะ อืม อืม
ชั่วโมงผ่านไปนายกแพทองธารชินวัตรค่ะนายกแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็เดินลงจากตึกบัญชาการแล้วก็ไปที่ไทยคู่ฟ้าทันทีคือปกติประชุมเสร็จเนี่ยเราจะได้เขียนข่าวว่านายกแถลงว่าอะไร
ใช่
วันนี้ไม่แถลงนะคะเดินขึ้นไทยคู่ฟ้าไปเลยนักข่าวพยายามถามแล้วค่ะแต่นายกก็ไม่ได้ตอบอะไรผู้สื่อข่าวก็ยังพยายามอยู่นะคะถามว่าที่ไม่ได้มีการแต่งตั้งรัฐมนตรีกลาโหมอะค่ะมันจะทำให้ช่วงนี้เป็นปัญหาหรือเปล่านายกยืนยันว่าไม่สะดุดแน่นอนเพราะว่าก็มีทั้งรัฐมนตรีช่วยไงคะช่วยดูแลอยู่ซึ่งจังหวะนั้นมันมีจังหวะแบบขลุกขลักเล็กน้อยอะค่ะมาดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
ระวัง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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นถอยหน่อยถอยถอย
เป็นไปได้ที่เราจะรอชื่อของบิ๊กแก้ว
ใจเย็นใจเย็นพอแล้วระวังล้มระวังล้ม จะลึกใจเย็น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 
ตัวเองเราแจ้งว่าจบกันตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอตามถือไว้ถืองานไว้เยอะ
ไป
มั่นใจเชื่อมือพลเอก
ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
ระวังระวังน้องระวัง
จะลึกใจเย็นใจเย็นพอแล้วพอแล้ว พอแล้วครับนักข่าวพอแล้วนะพี่ขอบคุณครับพี่พอแล้วพอแล้วพอพอขวาครับขวาครับ
พี่ตั้งกล้องไกลๆรถพี่ตั้งกล้องไกลๆเลย
พี่พอแล้ว
พี่ไกลๆตั้ง
ระวัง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 
ระวังระวังโทษโทษ
ระวังใจเย็นใจเย็น
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านะคะทุกคนค่ะเป็นช่วงที่นายกเนี่ยประชุมครม.ออกมาแล้วณตอนนั้นยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่
ค่ะ ใช่สื่อห้อมล้อมพยายามสอบถามท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรเลยสีหน้าก็ไม่ค่อยดีนะคะอาจจะโดนล้อมเยอะไปหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการถามนะคะบอกว่าถึงความเป็นไปได้ในการว่างเว้นตำแหน่งเพื่อรอพลเอกเฉลิมพงศ์ศรีสวัสดิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ต้องรอพ้นวาระ2 ปีหลังดำรงตำแหน่งสวในวันที่30
สว
กันยายนนี้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ถึงลอยเก้าอี้ไว้ก่อนยั่งไม่ได้ใส่ชื่อใครนะคะนายกก็บอกว่ายังไม่ทราบนะคะเดี๋ยวรอดูก่อนแต่รัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมก็ถืองานเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช ค่ะ อืม
นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวคือในจังหวะที่พยายามจะเดินกันเนี่ยคือผู้สื่อข่าวก็คือยิงคำถามไปเรื่อยๆก็แล้วแต่ว่าทางด้านของคุณแพทองธารเนี่ยจะตอบคำถามไหนนะคะผู้สื่อข่าวเลยถามต่อด้วยนะคะบอกว่าเชื่อมือพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ใช่หรือไม่นะคะซึ่งคำถามนี้ท่านนายกก็ไม่ได้ตอบนะคะเช่นเดียวกับคำถามที่บอกว่าการที่ไม่ได้แต่งตั้งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจะไม่สร้างแรงกระเพื่อมในเหล่าทัพใช่หรือไม่เนี่ยแหละค่ะก็คือมันเป็นจังหวะที่ทั้งถามด้วยทั้งเดินด้วยพัวพันกันมาคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกนะคะว่ามันก็เลยมีจังหวะหนึ่งนะคะที่กำลังชุลมุนกันอยู่ปรากฏว่ามีช่างภาพ
ค่ะ ค่ะ อื มๆๆ ค่ะ
ล้มนี่แหละค่ะคุณผู้ชมล้มลงซึ่งท่านนายกเองก็ตกใจนะคะก็หันไปถามเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะนะคะแต่ว่าทางด้านของ
เออ
คนที่ดูแลนะคะก็พยายามกันแล้วก็ให้นายกเนี่ยเดินเข้า
ค่ะ ไทยคู่ฟ้า
ตึกไทยคู่ฟ้าทันทีค่ะนี่แหละค่ะคือปกติท่านนายก
อืม
ประชุมเสร็จแล้วต้องออกมาแถลง
ถูกต้องก็จะแถลงนะคะประชุมครม.แต่ละกระทรวงเนี่ยมีความคืบหน้าอะไรบ้างแต่วันนี้ไม่ได้มีนายกเดินขึ้นไปพักผ่อนทันที